สวัสดีครับ มีเฮ็ดกับข้าวกินครับ บักแตงเหี่ยว บักแตงให้ไก่น่ะ ไก่กินแหน่ คนกินแหน่ มันสุกอยู่บ่ มันร้อนปะโธ่ มันทันสุกอยู่เดะ ใส่น้ำจักหน่อยบ่ เครื่องปรุงก็มีแต่ซีอิ๊วกับน้ำปลา รสดอกรสดีก็บ่มี จนคักจนแหน่ เดี๋ยวไปหาน้ำมาใส่ก่อน มันได้น้ำมันน่ะ น้ำก็เปิดเอาก๊อกข้างบ้านนี่ละ เดี๋ยวมันเปื่อยมันนิ่มๆกันจักหน่อย ให้มันนิ่มๆก่อน มันแข็งโพด ผัดบักแตงใส่ไข่หน่วยหนึ่ง แซ่บคือเก่า อืม ว่าสิถ่ายแต่ต้นลืมคาว เอาตอนมันแซ่บโลด ผัดบักแตง สูตรเด็ดของทางร้านเพิ่นว่า